ผมมองว่าตรงนี้เราสามารถทำงานร่วมกันแล้วเติบโตไปด้วยกันได้
สวัสดีครับผมบอยนะครับจาก Toolger ร้านสะดวกช่างครับวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณภาคินนะครับแบรนด์
ครับ
TEH นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแบรนด์ TEH นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะสอบถามคุณภาคินหน่อยนะครับว่าคิดยังไงในการที่จะมาเข้าร่วมกับ
ครับ
Toolger ร้านสะดวกช่างของเราครับ
ครับ ครับผมภาคินนะครับตัวแทนจากแบรนด์ TEH นะครับต้องบอกว่า TEH นะครับย่อมาจาก Tools for Every Home
ครับ
นะครับก็คือเครื่องมือช่างของทุกๆบ้านนะครับ
ครับ
ผมมองว่าตรงนี้เราสามารถทำงานร่วมกันและเติบโตไปด้วยกันได้นะครับ
ในมุมมองของคนที่นะครับอยากจะเปิดร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับอุปกรณ์เครื่องมือช่างพวกนี้นะครับในรูปแบบเก่าๆเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ปัญหาที่เกิดส่วนใหญ่ที่ทางคุณภาคินเจอเป็นอะไรครับ
ครับ ครับแน่นอนนะครับปัญหาแรกคือ1คือเสียเวลาเรามีอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์เครื่องมือช่างแต่มีกี่ตัวมีหลายตัวเราต้องเสียเวลาเรียนรู้ทีละตัวและการจัดหาทีละตัวอันนี้คืออันที่1 2คือการตลาดขายยังไง3คือหลังบริการหลังการขายการซ่อมอะไรต่างๆตอบโจทย์ตรงนี้มากๆแล้วทำให้เราประหยัดเวลาและสามารถเริ่มธุรกิจได้เลยเราก็จะคืนทุนได้ไวขึ้น
ครับ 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 ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับของ Toolger ร้านสะดวกช่างของเรานะครับเราก็ไม่ได้เน้นนะครับให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินไปจมกับสต็อกหลังบ้านนะครับเมื่อนะครับเราเอาเงินไปจมผิดที่รายการสินค้าหน้าร้านมันก็น้อย
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ลูกค้าเวลาเข้ามาที่หน้าร้านของเราเนี่ยบางทีตัวเลือกเขาน้อยปุ๊บ
ครับ ครับ
ครั้งต่อไปนะเขาก็จะไม่อยากเข้ามาร้านเราเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสินค้าร้านเราไม่ครบ
ครับ ครับ
เหตุผลหนึ่งนะครับที่เราตัดสินใจนะครับร่วมงานกับ TEH นะครับหนึ่งเลยนะครับมีมุมมองในทิศทางเดียวกัน2ก็คือการบริการหลังการขายหรือเราต้องเลือกแบรนด์นะครับที่เข้ามาให้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะมาใช้บริการในร้านเรานะครับเพื่อที่จะตัดปัญหาการขายสินค้าทิ้งหรือการซื้อสินค้าไปแล้วไม่รู้จะไปเคลมสินค้ายังไงนะครับ
ครับ ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณนะครับทาง Toolger ร้านสะดวกช่างนะครับที่ให้
ครับ ครับ
TEH เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในร้านค้าและให้เราคอย support หรือโปรโมทสินค้าต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณตรงนี้นะครับแล้วก็ทางเราก็ยินดีนะครับที่จะ support ในเรื่องการ training นะครับการบริการหลังการขายรวมถึงการรับประกันต่างๆนะครับตรงนี้เราพร้อม
ครับ
support เต็มที่นะครับ
Toolger ของเรานะครับเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับสินค้าจับต้องได้นะครับณวันนี้นะครับ
ครับ
Toolger ร้านสะดวกช่างของเรามีเป้าหมายในการขยายสาขาทุกชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มลูกค้าคนที่กลับไปทำการเกษตรครับหาซื้อสินค้าได้ยากสินค้าที่ได้มาก็ราคาแพงไม่มีคุณภาพ
ครับ ครับ
เราเลยเห็นโอกาสตรงนี้นะครับในการทำ Toolger ร้านสะดวกช่างขึ้นมาเพราะว่านะครับอยากให้เกษตรกรรุ่นใหม่มีโอกาสได้ใช้สินค้าที่ดีในราคาที่ถูก
ครับ ครับ
เราก็เลยเป็น Toolger ร้านสะดวกช่างขึ้นมาครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะพบกับเรานะครับเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัว ที่บูธ TFBO นะครับวันที่ 13 ถึง 16 นะครับไบเทคบางนาก็ไปพบกันได้ หรือไปเจอกันได้ที่งานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือการเปิดร้านต่างๆนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าเครื่องมือช่าง TEH หรือแฟนคลับเครื่องมือช่าง TEH นะครับ สามารถติดตามเข้ามาดูเข้ามาทดสอบสินค้าแบรนด์ TEH ได้ที่ Toolger ร้านสะดวกช่างทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
แล้วพบกันนะครับ